สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2561 ราคาทองคำเมื่อวานนี้สามารถปิดตลาดในแดนบวกและมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าได้ ราคาขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปิดตลาดไปบริเวณ 1,249.40 บวกขึ้นมา 3.84 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับฐานอ่อนค่าลงหลังจากนักลงทุนระมัดระวังในส่วนของการถือครองดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนักลงทุนคาดการณ์ว่า นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐอาจจะมีท่าทีผ่อนคลายนโยบายการเงินมากยิ่งขึ้นโดยอาจจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีหน้าลดลงสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนขายดอลลาร์สหรัฐออกมาจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำให้มีการขยับหรือดีตัวขึ้นแต่อย่างไรก็ตามทองคำยังคงเคลื่อนไหวและทรงตัวอยู่ในระดับสูงเนื่องจากนักลงทุนยังคงไม่แน่ใจว่าผลการประชุมในค่ำคืนนี้จะมีทิศทางอย่างไรดังนั้นจึงแนะนำให้นักลงทุนจับตาดู ถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐรวมทั้ง Economic Projection และ Dot Plot ซึ่งจะทำให้เห็นเกี่ยวกับทิศทางของคณะกรรมการ FOMC ท่านอื่นๆรวมทั้งทิศทางของนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในการดำเนินนโยบายการเงินในปี 2019 ว่ามีทิศทางเช่นไรสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะถัดไปซึ่งจะทำให้การเคลื่อนไหวของตัวทองคำมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวเพิ่มสูงขึ้นได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้เองจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในช่วงบ่ายของวันนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินแห่งประเทศไทยอาจจะมีการส่งสัญญาณหรืออาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากระดับ 1.5% เป็น 1.75% สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวอาจจะกลับมาส่งผลให้ทิศทางค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่ามากยิ่งขึ้นและอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันการเคลื่อนไหวของราคาทองคำภายในประเทศซึ่งนักลงทุนอาจจะจับตาการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของกนง.เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำของค่าเงินบาทในช่วงบ่ายวันนี้เพิ่มเติม ภาพรวมในส่วนของการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust วันนี้มีการกลับเข้ามาซื้อทองคำในระดับที่ค่อนข้างสูงโดยถือครองทองคำที่ระดับ 8.234 ตันถือครองทองคำบริเวณ 171.79 ตัน ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากโกลด์แมนแซคคาดเศรษฐกิจของตลาดเกิดใหม่ฟื้นตัวในปีหน้า ส่งผลหุ้นและ FX ดีดตัว โกลด์แมนแซค มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่มีโอกาสเติบโตหรือมีโอกาสที่จะขยายตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สกุลเงินในตลาดเกิดใหม่มีทิศทางที่ค่อนข้างสดใส และมีแนวโน้มที่จะดีดตัวเกือบ 5% เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงิน โกลด์แมนแซคระบุว่าแม้ดอลลาร์จะปรับตัวได้ดีในปีนี้ แต่คาดว่าน่าจะมีทิศทางชะลอตัวลงในปีหน้า ซึ่งมุมมองเชิงลบต่อดอลลาร์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทองคำเช่นกัน นอกจากนี้ทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมเมื่ออิตาลีบรรลุข้อตกลงกับคณะกรรมาธิการ EU ประเด็นงบประมาณ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตทางด้านงบประมาณในระดับสูงในอิตาลีอาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งกับสหภาพยุโรปและอาจจะถูกมาตรการลงโทษคลี่คลายลงเมื่อโฆษกกระทรวงเศรษฐกิจของอิตาลีระบุวันนี้ว่าอิตาลีบรรลุข้อตกลงกับคณะกรรมาธิการ ในเรื่องงบประมาณของปี 2019 หรือปีหน้าซึ่งเป็นสัญญาณยุติความขัดแย้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เสถียรภาพของสกุลเงินยูโรมีทิศทางดีมากขึ้นและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำนอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีสัญญาณคลี่คลายที่ชัดเจนมากขึ้นทั้งนี้ทางการจีนเองมีการเปิดเผยว่าจีนซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐซึ่งการเข้าซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐโดยไม่ระบุจำนวนเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีท่าทีคลี่คลายลง ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่านับตั้งแต่ที่จีนได้ซื้อถั่วเหลืองมากถึง 1.5 ล้านตันในสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นหรือเป็นหลักฐาน สัญญาณตัวหนึ่งที่บ่งชี้ว่าข้อตกลงระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการประชุมนอกรอบ ของกลุ่ม G20 ที่กรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินามีสัญญาณความคืบหน้าและมีการปฏิบัติที่ผ่อนคลายทางการค้ามากยิ่งขึ้นซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลเชิงลบต่อดอลลาร์และกลับมาหนุนทองคำเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับบริเวณ 1,233 1,221 และ 1,212 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,256 1,266 และ 1,278 อย่างไรก็ตามราคาทองคำในระยะสั้นสามารถทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงเนื่องจากนักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในค่ำคืนนี้ทั้งนี้ตลาดหรือทองคำรับข่าวในเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มการผ่อนคลายทองคำในระยะหนึ่งซึ่งหากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดผิดคาดหรือสวนทางกับที่ตลาดคาดการอาจเกิดแรงขายหรือแรงทำกำไรสลับออกมาได้ในระดับสูงเช่นกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงแนะนำนักลงทุนไม่ควรถือครองจำนวนสถานะการลงทุนจำนวนมาก พร้อมทั้งอาจคำนึงถึงความเสี่ยงจากการแกว่งตัวจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด อย่างไรก็ตามในส่วนของการเข้าซื้อ แนะนำว่าอาจจะดูในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ 1,240 ถึง 1,233 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ขณะที่ราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น อาจจับตาแนวต้านระดับ 1,256 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ว่าราคาจะขยับหรือผ่านระดับดังกล่าวได้ไหม หากไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยง แต่หากผ่านได้หรือว่า มีข่าวเป็นบวกจากผลการประชุมดังกล่าว สามารถถือทองคำต่อเพื่อรอไปขายที่แนวต้านถัดไป